สอง ปัญญาในการสดับธรรมแล้วสำรวมไว้ ชื่อว่าศีลมยญาณ ญาณในการสำรวมศีล ศีลมยญาณนิเทศ แสดงศีลมยญาณ ปัญญาในการสดับธรรมแล้วสำรวมไว้ ชื่อว่าศีลมยญาณ เป็นอย่างไร คือศีลห้าอย่างได้แก่ หนึ่ง ปริยันตปริสุทธิศีล ศีลคือความบริสุทธิ์อันมีที่สุด สอง อปริยันตปริสุทธิศีล ศีลคือความบริสุทธิ์อันไม่มีที่สุด สาม ปริปุณณปริสุทธิศีล ศีลคือความบริสุทธิ์บริบูรณ์ สี่ อปรามัตถปริสุทธิศีล ศีลคือความบริสุทธิ์ที่ไม่ยึดมั่นด้วยอำนาจทิฏฐิ ห้า ปฏิปัสสัทธิปริสุทธิศีล ศีลคือความบริสุทธิ์เพราะการสงบระงับ ในศีลห้าอย่างนั้น ปริยันตปริสุทธิศีลเป็นอย่างไร คือศีลของอนุปสัมบันผู้มีสิกขาบทอันมีที่สุด นี้ชื่อว่าปริยันตปริสุทธิศีล อปริยันตปริสุทธิศีลเป็นอย่างไร คือศีลของอุปสัมบันผู้มีสิกขาบทอันไม่มีที่สุด นี้ชื่อว่าอปริยันตปริสุทธิศีล ปริปุณณปริสุทธิศีลเป็นอย่างไร คือศีลของกัลยาณปุถุชนผู้ประกอบกุศลธรรม บำเพ็ญธรรมซึ่งเป็นที่สุดของพระเสขะให้บริบูรณ์ ไม่อาลัยในกายและชีวิต สละชีวิตแล้ว นี้ชื่อว่าปริปุณณปริสุทธิศีล อปรามัตถปริสุทธิศีลเป็นอย่างไร คือศีลของพระเสขะเจ็ดจำพวก นี้ชื่อว่าอปรามัตถปริสุทธิศีล ปฏิปัสสัทธิปริสุทธิศีลเป็นอย่างไร คือศีลของสาวกของพระตถาคตผู้เป็นพระขีณาสพของพระปัจเจกพุทธเจ้า และของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นี้ชื่อว่าปฏิปัสสัทธิปริสุทธิศีล ศีลมีที่สุดก็มี ศีลไม่มีที่สุดก็มี ในศีลสองอย่างนั้น ศีลมีที่สุดนั้นเป็นอย่างไร คือศีลมีลาภเป็นที่สุดก็มี ศีลมียศเป็นที่สุดก็มี ศีลมีญาติเป็นที่สุดก็มี ศีลมีอวัยวะเป็นที่สุดก็มี ศีลมีชีวิตเป็นที่สุดก็มี ศีลมีลาภเป็นที่สุดนั้นเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ล่วงละเมิดสิกขาบทตามที่ได้สมาทานไว้ เพราะลาภเป็นเหตุ เพราะลาภเป็นปัจจัย เพราะลาภเป็นตัวการ ศีลนี้ชื่อว่ามีลาภเป็นที่สุด ศีลมียศเป็นที่สุดนั้นเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ล่วงละเมิดสิกขาบทตามที่ได้สมาทานไว้เพราะยศเป็นเหตุเพราะยศเป็นปัจจัยเพราะยศเป็นตัวการ ศีลนี้ชื่อว่ามียศเป็นที่สุด ศีลมีญาติเป็นที่สุดนั้นเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ล่วงละเมิดสิกขาบทตามที่ได้สมาทานไว้เพราะญาติเป็นเหตุเพราะญาติเป็นปัจจัยเพราะญาติเป็นตัวการ ศีลนี้ชื่อว่ามีญาติเป็นที่สุด ศีลมีอวัยวะเป็นที่สุดนั้นเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ล่วงละเมิดสิกขาบทตามที่ได้สมาทานไว้เพราะอวัยวะเป็นเหตุเพราะอวัยวะเป็นปัจจัยเพราะอวัยวะเป็นตัวการ ศีลนี้ชื่อว่ามีอวัยวะเป็นที่สุด ศีลมีชีวิตเป็นที่สุดนั้นเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ล่วงละเมิดสิกขาบทตามที่ได้สมาทานไว้เพราะชีวิตเป็นเหตุเพราะชีวิตเป็นปัจจัยเพราะชีวิตเป็นตัวการ ศีลนี้ชื่อว่ามีชีวิตเป็นที่สุด ศีลดังกล่าวนี้เป็นศีลขาดทะลุด่างพร้อยไม่เป็นไทยท่านผู้รู้ไม่สรรเสริญถูกตัณหาและทิฏฐิครอบงำ ไม่เป็นไปเพื่อสมาธิ เป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อน ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความปราโมทย์ไม่เป็นที่ตั้งแห่งปีติ ไม่เป็นที่ตั้งแห่งปัสสัทธิ ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความสุข ไม่เป็นที่ตั้งแห่งสมาธิ ไม่เป็นที่ตั้งแห่งยถาภูตญาณทัศนะ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียวเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน ศีลนี้ชื่อว่ามีที่สุด ศีลไม่มีที่สุดนั้นเป็นอย่างไร คือศีลไม่มีลาภเป็นที่สุดก็มี ศีลไม่มียศเป็นที่สุดก็มี ศีลไม่มีญาติเป็นที่สุดก็มี ศีลไม่มีอวัยวะเป็นที่สุดก็มี ศีลไม่มีชีวิตเป็นที่สุดก็มี ศีลไม่มีลาภเป็นที่สุดนั้นเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้แม้ความคิดที่จะล่วงละเมิดสิกขาบทตามที่ได้สมาทานไว้เพราะลาภเป็นเหตุเพราะลาภเป็นปัจจัยเพราะลาภเป็นตัวการก็ไม่เกิดขึ้น ฉะไหนเขาจักล่วงละเมิดสิกขาบทเล่า ศีลนี้ชื่อว่าไม่มีลาภเป็นที่สุด ศีลไม่มียศเป็นที่สุดนั้นเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้แม้ความคิดที่จะล่วงละเมิดสิกขาบทตามที่ได้สมาทานไว้เพราะยศเป็นเหตุเพราะยศเป็นปัจจัยเพราะยศเป็นตัวการก็ไม่เกิดขึ้น ฉะไหนเขาจักล่วงละเมิดสิกขาบทเล่า ศีลนี้ชื่อว่าไม่มียศเป็นที่สุด ศีลไม่มีญาติเป็นที่สุดนั้นเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้แม้ความคิดที่จะล่วงละเมิดสิกขาบทตามที่ได้สมาทานไว้เพราะญาติเป็นเหตุเพราะญาติเป็นปัจจัยเพราะญาติเป็นตัวการก็ไม่เกิดขึ้น ไฉนเขาจักล่วงละเมิดสิกขาบทเล่า ศีลนี้ชื่อว่าไม่มีญาติเป็นที่สุด ศีลไม่มีอวัยวะเป็นที่สุดนั้นเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้แม้ความคิดที่จะล่วงละเมิดสิกขาบทตามที่ได้สมาทานไว้ เพราะอวัยวะเป็นเหตุเพราะอวัยวะเป็นปัจจัยเพราะอวัยวะเป็นตัวการก็ไม่เกิดขึ้น ไฉนเขาจักล่วงละเมิดสิกขาบทเล่า ศีลนี้ชื่อว่าไม่มีอวัยวะเป็นที่สุด ศีลไม่มีชีวิตเป็นที่สุดนั้นเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้แม้ความคิดที่จะล่วงละเมิดสิกขาบทตามที่ได้สมาทานไว้เพราะชีวิตเป็นเหตุเพราะชีวิตเป็นปัจจัยเพราะชีวิตเป็นตัวการก็ไม่เกิดขึ้น ไฉนเขาจักล่วงละเมิดสิกขาบทเล่า ศีลนี้ชื่อว่าไม่มีชีวิตเป็นที่สุด ศีลดังกล่าวนี้เป็นศีลไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทยท่านผู้รู้สรรเสริญไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิครอบงำเป็นไปเพื่อสมาธิ ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อน เป็นที่ตั้งแห่งความปราโมทย์เป็นที่ตั้งแห่งปีติ เป็นที่ตั้งแห่งปัสสัทธิ เป็นที่ตั้งแห่งความสุขเป็นที่ตั้งแห่งสมาธิ เป็นที่ตั้งแห่งยถาภูตญาณทัศนะ ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียวเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน ศีลนี้ชื่อว่าไม่มีที่สุด อะไรชื่อว่าศีลศีลมีเท่าไร ศีลมีอะไรเป็นสมุฏฐาน ศีลเป็นที่รวมแห่งธรรมอะไร อะไรชื่อว่าศีล เจตนาชื่อว่าศีล เจตสิกชื่อว่าศีลความสำรวมชื่อว่าศีล ความไม่ล่วงละเมิดชื่อว่าศีล ศีลมีเท่าไรศีลมีสามคือหนึ่งกุศลศีล สองอกุศลศีล สามอัพยากตะศีล ศีลมีอะไรเป็นสมุฏฐาน กุศลศีลมีกุศลจิตเป็นสมุฏฐาน อกุศลศีลมีอกุศลจิตเป็นสมุฏฐาน อัพยากตะศีลมีอัพยากตะจิตเป็นสมุฏฐาน ศีลเป็นที่รวมแห่งธรรมอะไร ศีลเป็นที่รวมแห่งความสำรวมเป็นที่รวมแห่งความไม่ล่วงละเมิด เป็นที่รวมแห่งเจตนาที่เกิดในขณะสำรวมและไม่ล่วงละเมิดนั้น ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าสำรวมปาณาติบาตการฆ่าสัตว์ ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดปาณาติบาต ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าสำรวมอทินนาทาน การลักทรัพย์ ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดอทินนาทาน ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าสำรวมกาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดในกาม ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดกาเมสุมิจฉาจาร ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าสำรวมมุสาวาท การพูดเท็จ ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดมุสาวาท ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าสำรวมปิสุนาวาจาการพูดส่อเสียด ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดปิสุนาวาจา ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าสำรวมผรุสวาจาการพูดคำหยาบ ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดผรุสวาจา ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าสำรวมสัมผัปปลาปะ การพูดเพ้อเจ้อ ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดสัมผัปปลาปะ ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าสำรวมอภิชฌา ความเพ่งเล็งอยากได้ของเขา ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดอภิชฌา ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าสำรวมพยาบาท ความคิดร้าย ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดพยาบาท ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าสำรวมมิจฉาทิฏฐิ เห็นผิด ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดมิจฉาทิฏฐิ ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าสำรวมกามฉันทะ ความพอใจในกาม ด้วยเนกขัมมะ การออกจากกาม ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดกามฉันทะด้วยเนกขัมมะ พยาบาท ความคิดร้าย ด้วยอพยาบาท ความไม่พยาบาท ถีนมิทะ ความหดหู่ ด้วยอาโลกสัญญา ความหมายรู้ในนิมิตแห่งแสงสว่าง อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน ด้วยอวิเคปะ ความไม่ฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ด้วยธรรมววัฏฐาน ความกำหนดธรรม อวิชชา ความไม่รู้ ด้วยญาณ ความรู้ ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าสำรวมอรติ ความไม่ยินดี ด้วยปามุชชะ ความปราโมทย์ ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดอรติ ด้วยปามุชชะ ความปราโมทย์ ชื่อว่าศีลเพราะมีความหมายว่าสำรวมนิวรณ์ด้วยปฐมฌาน ชื่อว่าศีลเพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดนิวรณ์ด้วยปฐมฌาน วิตกวิจารด้วยทุติยฌาน ปีติความอิ่มใจด้วยตติยฌาน สุขและทุกข์ด้วยจตุตถฌาน รูปสัญญาความหมายรู้รูปปฏิฆสัญญาความหมายรู้ความกระทบกระทั่งในใจ นานาตสัญญาความหมายรู้ภาวะต่างกันด้วยอากาสานัญจายตนะสมาบัติสมาบัติกำหนดอากาศคือช่องว่างหาที่สุดมิได้เป็นอารมณ์ละถึง ชื่อว่าศีลเพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดวิญญาณัญจายตนะสัญญาความหมายรู้กำหนดความรู้แจ้งอารมณ์หาที่สุดมิได้เป็นอารมณ์ด้วยอากินจัญญายตนะสมาบัติสมาบัติกำหนดภาวะที่ไม่มีอะไรอะไรเป็นอารมณ์ ชื่อว่าศีลเพราะมีความหมายว่าสำรวมอากินจัญญายตนะสัญญาความหมายรู้กำหนดภาวะที่ไม่มีอะไรอะไรเป็นอารมณ์ ด้วยเนวสัญญายตนะสมาบัติสมาบัติเข้าถึงภาวะมีสัญญาก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่ ชื่อว่าศีลเพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดอากินจัญญายตนะสัญญาความหมายรู้กำหนดภาวะที่ไม่มีอะไรอะไรเป็นอารมณ์ ด้วยเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติสมาบัติเข้าถึงภาวะมีสัญญาก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่ ชื่อว่าศีลเพราะมีความหมายว่าสำรวมนิจสัญญาความหมายรู้ว่าเที่ยงด้วยอนิจจานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ชื่อว่าศีลเพราะมีความหมายว่า ไม่ล่วงละเมิดนิจสัญญาด้วยอนิจจานุปัสสนา สุขสัญญาความหมายรู้ว่าเป็นสุขด้วยทุกขานุปัสสนาการพิจารณาเห็นทุกข์ อัตตสัญญาความหมายรู้ว่าอัตตาด้วยอนัตตานุปัสสนาการพิจารณาเห็นอนัตตา นันทิความยินดีด้วยนิพพิทานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความเบื่อหน่าย ราคะความกำหนัดด้วยวิราคานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความคลายกำหนัด สมุทัยเหตุเกิดด้วยนิโรธานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความดับ อาทานะความยึดถือด้วยปฏินิสักคานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความสละคืน คณะสัญญาความรู้ว่าเป็นก้อนด้วยขยานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความสิ้นไป อายุหนะกรรมเป็นเครื่องประมวลมาด้วยวยานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความเสื่อมไป ทุวสัญญาความหมายรู้ว่ามั่นคงด้วยวิปริณามานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความแปรผัน นิมิต ด้วยอนิมิตตานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความไม่มีนิมิต ปณิธิความตั้งมั่นด้วยอปนิหิตานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความไม่มีที่ตั้ง อภินิเวศความยึดมั่นด้วยสุญญตานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความว่าง สาราธานาภินิเวศความยึดมั่นว่าเป็นแก่นสารด้วยอธิปัญญาธรรมวิปัสสนาการพิจารณาเห็นธรรมด้วยปัญญาอันยิ่ง สัมโมหาภินิเวศความยึดมั่นเพราะความหลงด้วยยถาภูตญาณทัศนะการรู้เห็นตามความเป็นจริง อารยาภินิเวศความยึดมั่นด้วยความอาลัยด้วยอาทีนวานุปัสสนาการพิจารณาเห็นโทษ อปฏิสังขาการไม่พิจารณาด้วยปฏิสังขานุปัสสนาการตามพิจารณา ชื่อว่าศีลเพราะมีความหมายว่าสำรวมสัญโยคาภินิเวศความยึดมั่นเพราะกิเลสเครื่องประกอบด้วยวิวัตนานุปัสสนาการพิจารณาเห็นอุบายที่จะหลีกไป ชื่อว่าศีลเพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดสัญโยคาภินิเวศความยึดมั่นเพราะกิเลสเครื่องประกอบด้วยวิวัตนานุปัสสนาการพิจารณาเห็นอุบายที่จะหลีกไป ชื่อว่าศีลเพราะมีความหมายว่าสำรวมกิเลสที่ตั้งอยู่รวมกันกับทิฏฐิด้วยโสดาปัตติมรรค ชื่อว่าศีลเพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดกิเลสที่ตั้งอยู่ร่วมกันกับทิฏฐิด้วยโสดาปัตติมรรค กิเลสอย่างหยาบด้วยสกทาคามิมรรค กิเลสอย่างละเอียดด้วยอนาคามิมรรค ชื่อว่าศีลเพราะมีความหมายว่าสำรวมกิเลสทั้งปวงด้วยอรหัตมรรค ชื่อว่าศีลเพราะมีความหมายว่าไม่ล่วงละเมิดกิเลสทั้งปวงด้วยอรหัตมรรค ศีลห้าประเภทคือ หนึ่ง การละปาณาติบาตชื่อว่าศีล สอง การเว้นปาณาติบาตชื่อว่าศีล สาม เจตนาที่เป็นข้าศึกต่อปาณาติบาตชื่อว่าศีล สี่ ความสำรวมปาณาติบาตชื่อว่าศีล ห้า ความไม่ล่วงละเมิดปาณาติบาตชื่อว่าศีล ศีลดังกล่าวนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เดือดร้อนใจ เพื่อปราโมทย์ เพื่อปีติ เพื่อปัสสัทธิ เพื่อโสมนัส เพื่อการปฏิบัติโดยเอื้อเฟื้อ เพื่อความเจริญ เพื่อทำให้มาก เพื่อเป็นเครื่องประดับ เพื่อเป็นเครื่องปกป้อง เพื่อเป็นเครื่องป้องกัน เพื่อเป็นเครื่องแวดล้อม เพื่อความสมบูรณ์ ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ความบริสุทธิ์ด้วยความสำรวมแห่งศีลดังกล่าวนี้ชื่อว่าอธิศีล จิตที่ตั้งอยู่ในความบริสุทธิ์ด้วยความสำรวมย่อมไม่ฟุ้งซ่าน ความบริสุทธิ์แห่งจิตที่ไม่ฟุ้งซ่านชื่อว่าอธิจิต พระโยคาวจรเห็นความบริสุทธิ์ด้วยความสำรวมโดยชอบ เห็นความบริสุทธิ์แห่งจิตที่ไม่ฟุ้งซ่านโดยชอบ ความบริสุทธิ์แห่งความเห็นทั้งสองประการนี้ชื่อว่าอธิปัญญา บรรดาความสำรวมความไม่ฟุ้งซ่านและความเห็นนั้น ความสำรวมชื่อว่าอธิศีลสิกขา ความไม่ฟุ้งซ่านชื่อว่าอธิจิตสิกขา ความเห็นชื่อว่าอธิปัญญาสิกขา พระโยคาวจรเมื่อนึกถึงสิกขาสามนี้ชื่อว่าศึกษา เมื่อรู้ชื่อว่าศึกษา เมื่อเห็นชื่อว่าศึกษา เมื่อพิจารณาชื่อว่าศึกษา เมื่ออธิษฐานจิตชื่อว่าศึกษา เมื่อน้อมใจเชื่อด้วยศรัทธาชื่อว่าศึกษา เมื่อประคองความเพียรไว้ชื่อว่าศึกษา เมื่อตั้งสติไว้มั่นชื่อว่าศึกษา เมื่อตั้งจิตไว้มั่นชื่อว่าศึกษา เมื่อรู้ชัดด้วยปัญญาชื่อว่าศึกษา เมื่อรู้ยิ่งธรรมที่ควรรู้ยิ่งชื่อว่าศึกษา เมื่อกำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ชื่อว่าศึกษา เมื่อละธรรมที่ควรละชื่อว่าศึกษา เมื่อทำให้แจ้งธรรมที่ควรทำให้แจ้งชื่อว่าศึกษา เมื่อเจริญธรรมที่ควรให้เจริญชื่อว่าศึกษา ศีลห้าประเภทคือการละอทินนาทานการลักทรัพย์ชื่อว่าศีลการละกาเมสุมิจฉาจารการประพฤติผิดในกาม การละมุสาวาทการพูดเท็จ การละปิสุนาวาจาการพูดส่อเสียดการละผรุสวาจาการพูดคำหยาบ การละสัมผัปปลาปะการพูดเพ้อเจ้อการละอภิชฌาความเพ่งเล็งอยากได้ของเขาการละพยาบาทความคิดร้ายการละมิจฉาทิฏฐิเห็นผิด การละกามฉันทะความพอใจในกามด้วยเนกขัมมะการออกจากกาม การละพยาบาทความคิดร้ายด้วยอพยาบาทความไม่พยาบาท การละถีนมิทะความหดหู่ด้วยอาโลกสัญญาความหมายรู้ในนิมิตแห่งแสงสว่าง การละอุทธัจจะความฟุ้งซ่านด้วยอวิเคปะความไม่ฟุ้งซ่าน การละวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยด้วยธรรมววัฏฐานความกำหนดธรรมการละอวิชชาความไม่รู้ด้วยญาณความรู้ การละอรติความไม่ยินดีด้วยปามุชชะความปราโมทย์ การละนิวรณ์ด้วยปฐมฌาน การละวิตกวิจารด้วยทุติยฌาน การละปีติความอิ่มใจด้วยตติยฌาน การละสุขและทุกข์ด้วยจตุตฌาน การละรูปสัญญาความหมายรู้รูปปฏิฆสัญญาความหมายรู้ความกระทบกระทั่งในใจ นานาตสัญญาความหมายรู้ภาวะต่างกันด้วยอากาสานัญจายตนะสมาบัติสมาบัติกำหนดอากาศคือช่องว่างหาที่สุดมิได้เป็นอารมณ์ การละอากาสานัญจายตนะสัญญาความหมายรู้กำหนดอากาศคือช่องว่างหาที่สุดมิได้เป็นอารมณ์ ด้วยวิญญาณัญจายตนะสมาบัติสมาบัติกำหนดวิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์หาที่สุดมิได้เป็นอารมณ์ การละวิญญาณัญจายตนะสัญญาความหมายรู้ความรู้แจ้งอารมณ์หาที่สุดมิได้เป็นอารมณ์ ด้วยอากินจัญญายตนะสมาบัติสมาบัติกำหนดภาวะที่ไม่มีอะไรอะไรเป็นอารมณ์ การละอากินจัญญายตนะสัญญาความหมายรู้กำหนดภาวะที่ไม่มีอะไรอะไรเป็นอารมณ์ ด้วยเนวสัญญายตนะสมาบัติสมาบัติเข้าถึงภาวะมีสัญญาก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่ การละสุขสัญญาความหมายรู้ว่าเป็นสุขด้วยทุกขานุปัสสนาการพิจารณาเห็นทุกข์ การละอัตตสัญญาความหมายรู้ว่าอัตตาด้วยอนัตตานุปัสสนาการพิจารณาเห็นอนัตตา การละนันทิความยินดีด้วยนิพพิทานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความเบื่อหน่าย การละราคะความกำหนัดด้วยวิราคานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความคลายกำหนัด การละสมุทัยเหตุเกิดด้วยนิโรธานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความดับ การละอาทานะความยึดถือด้วยปฏินิสักคานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความสละคืน การละคณะสัญญาความรู้ว่าเป็นก้อนด้วยขยานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความสิ้นไป การละอายุหนะกรรมเป็นเครื่องประมวลมาด้วยวยานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความเสื่อมไป การละทุวสัญญาความหมายรู้ว่ามั่นคงด้วยวิปริณามานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความแปรผัน การละนิมิตเครื่องหมายด้วยอนิมิตตานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความไม่มีนิมิต การละปณิธิความตั้งมั่นด้วยอปนิหิตานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความไม่มีที่ตั้ง การละอภินิเวศความยึดมั่นด้วยสุญญตานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความว่าง การละสาราธานาภินิเวศความยึดมั่นว่าเป็นแก่นสารด้วยอธิปัญญาธรรมวิปัสสนาการพิจารณาเห็นธรรมด้วยปัญญาอันยิ่ง การละสัมโมหาภินิเวศความยึดมั่นเพราะความหลงด้วยยถาภูตญาณทัศนะการรู้เห็นตามความเป็นจริง การละอารยาภินิเวศความยึดมั่นด้วยความอาลัยด้วยอาทีนวานุปัสสนาการพิจารณาเห็นโทษ การละอปฏิสังขาการไม่พิจารณาด้วยปฏิสังขานุปัสสนาการตามพิจารณา การละสัญโยคาภินิเวศความยึดมั่นเพราะกิเลสเครื่องประกอบด้วยวิวัตนานุปัสสนาการพิจารณาเห็นอุบายที่จะหลีกไป การละกิเลสที่ตั้งอยู่รวมกันกับทิฏฐิด้วยโสดาปัตติมรรค การละกิเลสที่หยาบด้วยสกทาคามิมรรค การละกิเลสที่ละเอียดด้วยอนาคามิมรรค ศีลห้าประเภทคือ หนึ่ง การละกิเลสทั้งปวงด้วยอรหัตมรรคชื่อว่าศีล สอง การเว้นกิเลสทั้งปวงด้วยอรหัตมรรคชื่อว่าศีล สาม เจตนาที่เป็นข้าศึกต่อกิเลสทั้งปวงด้วยอรหัตมรรคชื่อว่าศีล สี่ ความสำรวมกิเลสทั้งปวงด้วยอรหัตมรรคชื่อว่าศีล ห้า ความไม่ล่วงละเมิดกิเลสทั้งปวงด้วยอรหัตมรรคชื่อว่าศีล ศีลดังกล่าวนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เดือดร้อนเพื่อความปราโมทย์เพื่อปิติเพื่อปัสสัทธิเพื่อโสมนัสเพื่อการปฏิบัติโดยเอื้อเฟื้อเพื่อความเจริญเพื่อทำให้มากเพื่อเป็นเครื่องประดับเพื่อเป็นเครื่องป้องกันเพื่อเป็นเครื่องแวดล้อมเพื่อความสมบูรณ์ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียวเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน ความบริสุทธิ์ด้วยความสำรวมแห่งศีลดังกล่าวนี้ชื่อว่าอธิศีล จิตที่ตั้งอยู่ในความบริสุทธิ์ด้วยความสำรวมย่อมไม่ฟุ้งซ่าน ความบริสุทธิ์แห่งจิตที่ไม่ฟุ้งซ่านชื่อว่าอธิศีล พระโยคาวจรเห็นความบริสุทธิ์ด้วยความสำรวมโดยชอบ เห็นความบริสุทธิ์แห่งจิตที่ไม่ฟุ้งซ่านโดยชอบ ความบริสุทธิ์แห่งความเห็นทั้งสองประการนี้ชื่อว่าอธิปัญญา บรรดาความสำรวมความไม่ฟุ้งซ่านและความเห็นนั้น ความสำรวมชื่อว่าอธิศีลสิกขา ความไม่ฟุ้งซ่านชื่อว่าอธิจิตสิกขา ความเห็นชื่อว่าอธิปัญญาสิกขา พระโยคาวจรเมื่อนึกถึงสิกขาสามนี้ชื่อว่าศึกษา เมื่อรู้ชื่อว่าศึกษา เมื่อเห็นชื่อว่าศึกษา เมื่อพิจารณาชื่อว่าศึกษา เมื่ออธิษฐานจิตชื่อว่าศึกษา เมื่อน้อมใจเชื่อด้วยศรัทธาชื่อว่าศึกษา เมื่อประคองความเพียรชื่อว่าศึกษา เมื่อตั้งสติไว้มั่นชื่อว่าศึกษา เมื่อตั้งจิตไว้มั่นชื่อว่าศึกษา เมื่อรู้ชัดด้วยปัญญาชื่อว่าศึกษา เมื่อรู้ยิ่งธรรมที่ควรรู้ยิ่งชื่อว่าศึกษา เมื่อกำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ ชื่อว่าศึกษา เมื่อละธรรมที่ควรละ ชื่อว่าศึกษา เมื่อทำให้แจ้งธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ชื่อว่าศึกษา เมื่อเจริญธรรมที่ควรให้เจริญ ชื่อว่าศึกษา ชื่อว่าญาณ เพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการสดับธรรมแล้วสำรวมไว้ ชื่อว่าศีลมยญาณ ญาณในการสำรวมศีล ศีลมยญาณนิเทศที่สองจบ